สวัสดีครับ ผมปอจาก BIG Camera นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำไมโครโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จากค่าย DJI นั่นก็คือ DJI MIC นะครับผมตัวนี้เป็น wireless microphone นะครับที่สามารถจะนำไปใช้ได้ทั้งกับกล้องดิจิตอลนะครับที่เป็นพอร์ตต่อไมค์ขนาด 3.5 มิลนะครับโทรศัพท์มือถือ Android ที่เป็น USB Type C รวมถึง iPhone Lightning นะครับและยังสามารถนำไปใช้งานร่วมกับคอมพิวเตอร์ได้อีกด้วย โดยที่ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์ใดๆเพิ่มเติมเลย เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ในกล่องกันเลยนะครับว่าเขามีอะไรมาให้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันทีละชิ้นเลยนะครับ ว่าในกล่องนี้เขามีอะไรมาให้บ้างครับ อันดับแรกนะครับก็จะมีคู่มือการใช้งาน ถุงใส่อุปกรณ์นะครับ เป็นถุงผ้าแบบมีหูรูดนะครับ สกรีนโลโก้ DJI สายเชื่อมต่อนะครับเป็นแจ็ค 3.5 แบบ TRS นะครับ เอาไว้ใช้ต่อกับกล้องดิจิตอลนะครับ หรือว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับเสียงที่รองรับแจ็ค 3.5 แบบ TRS นะครับผม สาย USB Charger นะครับ เป็น USB C to A นะครับ ตัวนี้เอาไว้ชาร์จตัวกล่องไฟนะครับผม รวมถึงเอาไว้เสียบเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับผม Dead Cat กันลมนะครับ ไว้ใส่กับตัว Transmitter ทั้ง 2 ตัวครับ และชุด DJI MIC นะครับผมเป็น Box Set นะครับแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวกล่องตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกล่องสำหรับชาร์จด้วยนะครับ มีพอร์ตสำหรับชาร์จนะครับ เป็น USB-C อยู่ด้านหลังกล่องนะครับผม บนกล่องก็จะมีโลโก้ DJI นะครับ ดูดีดูแข็งแรงนะครับ แล้วก็ขนาดก็ค่อนข้างที่จะกระทัดรัดนะครับผม เมื่อเปิดฝามาด้านในก็จะเจออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะฮะชุดนี้เนี่ยเขาเป็นไมค์แบบ 1 ตัวรับ 2 ตัวส่งนะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้พร้อมกัน 2 คนนั่นเองนะครับผม และเมื่ออยู่บนกล่องนี้นะครับ มันก็จะทำการชาร์จอุปกรณ์ทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ 3 ชิ้นนี้ และเมื่อเจ้า 3 ชิ้นนี้นะครับ มีพลังงานเต็มเนี่ย มันจะสามารถใช้งานได้อยู่ที่ประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับผม ส่วนตัวแบตเตอรี่ของตัวกล่องนะครับ จะมีไฟบอกสถานะอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันก็เต็มอยู่นะครับ ถ้าเจ้ากล่องนี้เต็มนะครับ มันจะสามารถชาร์จเจ้านี่ 3 อันพร้อมกันได้ประมาณ 2 ครั้งนะครับ โดยที่เวลาในการชาร์จกล่องเนี่ยใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับ ส่วนเวลาในการชาร์จเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้า 3 ตัวนี้เนี่ยใช้อยู่ที่ประมาณ 70 นาทีครับผม และในระหว่างที่มันชาร์จอยู่นะครับ จะสังเกตว่าที่หน้าจอของตัว receiver นะครับ ก็จะแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับของทั้ง 3 ตัวว่ามันชาร์จอยู่ ซึ่งตอนนี้ทั้ง 3 ตัวนี้แบตเตอรี่เต็มอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ทีละตัวกันดีกว่าครับ แต่ละตัวเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับผม เริ่มจากตัวแรกนะครับ มาดูที่ตัว transmitter นะครับ หรือว่าตัวไมโครโฟนนั่นเองนะขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ วัสดุดูดีเลยทีเดียวนะครับผม มีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ มีพอร์ต USB-C นะครับ ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อที่จะเอาไฟล์เสียงนะครับ ที่บันทึกได้จากตัวนี้ไปใช้งานนะครับ แน่นอนครับ ตัวนี้เขาสามารถที่จะบันทึกเสียงในตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้มี memory อยู่นะครับ สามารถที่จะบันทึกได้ถึง 15 ชั่วโมงต่อตัวนะครับผม โดยที่เราสามารถสั่ง Record ได้ที่ปุ่มนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่ม Record นะครับ เมื่อกด Record ไฟจะสีแดง ในขณะที่ไฟสีแดงนี้นั่นหมายความว่าตอนนี้นะครับ เจ้าตัวนี้มันกำลังบันทึกเสียงอยู่นะครับผม เราสามารถนำไฟล์เสียงไปใช้งานได้นะครับ และเมื่อกดอีกทีมันก็จะหยุดนะครับ เวลาที่มีการกดเริ่มต้นปิดเปิดอะไรต่างๆเนี่ย ที่ตัวนี้เขาจะมี การสั่นด้วยนะครับ ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มสำหรับกด เพื่อเชื่อมต่อไมโครโฟนนะครับ ไฟเขียวๆตรงนี้กระพริบอยู่นี่ครับ แปลว่าตอนนี้มันยังไม่ได้เชื่อมต่อกับเจ้าตัว receiver นะครับ มันก็จะกระพริบอยู่อย่างนี้นะครับผม ด้านบนตรงนี้เป็นตัวแคปซูลไมค์นะครับ ก็จะมีร่องนะครับ เอาไว้ใส่เจ้าตัวกันลมด้วยนะครับผม ส่วนตรงนี้เป็นพอร์ตแจ็ค 3.5 นะครับ เอาไว้ติดตั้งไมค์ลาวิเลียนั่นเอง แล้วก็เป็นตัวหนีบนะครับ อันนี้เอาไว้หนีบปกเสื้อ นะครับ ก็เหมือน ชุด wireless ทั่วๆไปนะครับผม ความพิเศษของเขานะครับ มีเป็นตัวแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กนี้เหนียวหนึบทีเดียวนะครับ เอาไว้ใช้ในการติดปกเสื้อเหมือนกันนะ ในอาจจะเป็นในลักษณะของการซ่อนไมค์ไม่ให้เห็นอะไรประมาณนี้นะครับผม นะครับ นี่ก็คือตัว ไมค์ transmitter นะครับ มาดูที่ receiver กันบ้างนะครับผม ตัว receiver ตัวนี้ก็ขนาดนะฮะเล็กเหมือนกันนะครับ เล็กพอๆกันกับเจ้า transmitter เลยนะครับ ใกล้เคียงกันมากนะครับ จะสังเกตว่าเขาจะมีหน้าจอ LCD ตรงนี้นะเป็นจอสีด้วยนะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านนี้นะครับ พอร์ต USB-C นะครับ สามารถที่จะเอาไว้ชาร์จไฟตรงได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะต่อ USB กับคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะใช้งานไมโครโฟนร่วมกับคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องสำหรับต่ออะแดปเตอร์ต่างๆนะครับผม พอร์ตแจ็ค 3.5 out นะครับ อันนี้เอาไว้ใช้งานกับกล้อง พอร์ตหูฟังขนาด 3.5 มิลนะครับ เอาไว้มอนิเตอร์เสียงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดใช้งานดูนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมานะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้มันขึ้นเลเวลเสียงตีพับๆอยู่นะครับ ก็คือว่าไมค์ตัวนี้มันต่อติดแล้ว เมื่อตอนแรกเนี่ยจะสังเกตว่าตรงนี้มันกระพริบนะ หมายความว่ามันยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ แต่ตอนนี้มันต่อแล้วมันก็จะไม่กระพริบนะครับ เจ้าไฟสีเขียวนี้ก็จะค้างอยู่แบบนี้นะครับผม ตอนนี้มันต่อแล้ว1ตัว เดี๋ยวผมเปิดอีกตัวหนึ่ง นะครับ เมื่อเราต่อ 2 ตัวมันก็จะขึ้นมา 2 อันแล้วนะครับผม ในการ control การตั้งค่าของเจ้าตัว receiver ตัวนี้นะครับ มันสามารถที่จะ ปัดขึ้นนะครับ นี่ตัว TX1 นะครับ ก็คือตัวไมค์ตัวที่ 1 นะครับ เราสามารถที่จะสั่ง record ตรงนี้ก็ได้ นะครับผม เห็นไหมไฟสีแดงขึ้นแล้ว สั่งหยุด record นะครับ สั่ง mute เสียง เป็นไฟแดงเหมือนกันนะครับผม และสามารถที่จะ format memory ได้นะครับผม เมนูเป็นภาษาไทยด้วยนี่ผมตั้งเป็นภาษาไทยไว้นะครับ ก็สามารถที่จะ format ไฟล์เสียงที่อยู่ในตัวไมค์ทั้ง 2 ตัวนี้ได้นะครับ โดยที่ว่าเราจะเลือก control ควบคุมตัวไหนแล้วก็ปัดที่ตัวนั้นนะครับ มีตัว 1 กับตัว2นะฮะ ปัดจากด้านบนลงมานะครับ touch screen นี่ตอบสนองได้ค่อนข้างดีนะครับ ลื่นเลยทีเดียวนะครับผม อันแรกจะเป็นระบบเสียงนะครับ นี่เป็น Stereo หรือ Mono นะครับผม Stereo ก็เลือกได้ว่าจะเอาอันไหนเป็นซ้ายเป็นขวา นะครับ ตัวหนึ่งจะเป็นซ้ายตัวหนึ่งจะเป็นขวานะครับ เลือกสลับได้ อันนี้ ก็ตั้งเป็น Mono นะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับ gain ของตัว receiver นะครับ ของเจ้าตัวนี้เองนี่แหละ บวกลบได้ 12 เดซิเบลนะครับ ต่อมาเป็นการปรับ gain ของตัวหูฟังมอนิเตอร์นะครับ ต่อมานะครับ การตั้งค่า อันแรกเลยนี้ก็จะเป็นตัว ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เป็นระบบสั่นนะครับ ที่ผมบอกว่าเมื่อเราเปิดปิดสั่ง record เจ้าตัว transmitter เขาจะสั่นนะครับ ถ้าเราไม่ชอบเราสามารถที่จะมาเลือกปิดใช้งานได้นะครับผมย้อนกลับมาตัวแรก อันนี้เป็นตัวตัดเสียงต่ำทิ้ง หรือว่า low cut filter นั่นเองนะครับผม เราสามารถที่จะมาเลือกเปิดปิดได้นะครับ สเปคของไมค์ตัวนี้นะครับ frequency response เขาอยู่ที่ 50 Hz ถึง 20,000 Hz นะครับ แต่เมื่อเราเปิด low cut filter นะครับ ก็จะไปเลือกตอบสนองต่อเสียง เริ่มตั้งแต่ 150 Hz ถึง 20,000 Hz นะครับผม ต่อมานะครับเป็นการเชื่อมโยงการ pairing นะครับผม เราสามารถจะมากดเชื่อมโยงตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันเชื่อมต่อกันอยู่แล้วนะครับ ระยะในการส่งสัญญาณของเจ้าไมค์รุ่นนี้นะครับ ส่งได้ไกลถึง 250 เมตรนะครับ เดี๋ยวลองมาทดสอบกันว่ามันจะไกลได้ขนาดนั้นจริงหรือเปล่านะครับผม อันนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับ gain ของตัว TX ทั้ง 2 ตัวนะครับ บวกลบได้ 12 เดซิเบลเช่นกันนะครับ ปรับความสว่างหน้าจอ ของตัว receiver นี้ นะครับ การเลือกภาษานะครับ ตอนนี้ก็ใช้เป็นไทยอยู่นะครับ ก็มีภาษาให้เลือกเยอะแยะมากมายครับ ภาษาหลักๆทั่วโลกนี้มีหมดเลยนะครับ วันที่และเวลานะครับ ตั้งวันที่และเวลาได้นะครับ ก็จะไปมีผลกับไฟล์เสียงที่เราบันทึกนะครับ มันก็จะมีข้อมูลบอกอยู่ว่าบันทึกเมื่อวันที่เท่าไหร่เวลาอะไรนะครับผม คืนค่าโรงงานนะครับ เช็คเวอร์ชันหรือข้อมูลต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ การ control ของไมค์ตัวนี้ ส่วนการเชื่อมต่อเอาเสียงไปใช้งานเนี่ยทำได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็คือ 1 เลยก็คือแจ็ค 3.5 นะครับ ใช้งานแบบทั่วไปเลยกับกล้องนะครับ เป็นแบบ TRS นะครับผม และมันก็จะยังมีตัวอะแดปเตอร์ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์สำหรับสมาร์ทโฟนนะครับ เป็นแบบ USB Type C นะครับ เมื่อเสียบเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็นำตัว receiver นี้ไปเสียบบนสมาร์ทโฟนเนี่ย ก็จะสามารถใช้งานตัวนี้ร่วมกับสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับ รวมถึงมันยังออกแบบมาให้ใช้งานกับเจ้าตัว DJI Action 2 ได้อีกด้วยนะครับผม และนอกจากนี้นะครับ ทางฝั่ง iPhone นะครับ ก็ใช้เป็นตัว Adapter Lightning ตัวนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปใช้งานกับกล้องนะครับผม เขาก็จะมี Hot Shoe Adapter นะครับ การใช้งานมันก็จะใส่เข้าไปแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นที่หนีบเอาไปติดตั้งไว้บน Hot Shoe กล้องได้เลยนะครับผมครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบฟังเสียงกันดูดีกว่าครับ ว่าคุณภาพเสียงของตัวนี้เขาเป็นยังไงกันบ้างครับ ครับ และตอนนี้เสียงที่ได้ยินอยู่นะครับ ก็เป็นเสียงของ DJI MIC ตัวนี้ครับ คุณภาพเสียงเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ตัวกันลมนะครับ เดี๋ยวลองเอามาใส่ดูนะว่าเป็นยังไงนะตัวนี้ผมก็หนีบไว้ที่ปกเสื้อเลยนะครับผมใส่ตรงนี้เลย ใส่ระหว่างพูดอยู่เนี่ยแหละปึ๊บครับ ตอนนี้ก็ใส่ตัวกันลมเข้าไปแล้วนะครับติดไว้ที่หน้าอกนะครับ แล้วที่ตัวไมค์เนี่ยครับเขามีแม่เหล็กด้วยนะฮะ นี่ครับแม่เหล็กตัวนี้นะครับ อันนี้เอาไว้ใช้ในกรณีที่เราอยากจะซ่อนไมค์นะครับแต่เดี๋ยวจะซ่อนให้มิดเดี๋ยวถอดวินชิลก่อน เวลาที่เราไม่อยากที่จะโชว์ตัวไมโครโฟนนะครับ เราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้ฮะก็คือซ่อนไว้ด้านในนะครับ แล้วเอาแม่เหล็กเนี่ยแปะไว้นะฮะนี่นะครับ ก็จะสามารถซ่อนไมโครโฟนได้นะครับ ถือว่าการออกแบบเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับสำหรับบางคนที่แบบว่าไม่อยากที่จะโชว์ให้ใครเห็นว่าเราใช้ไมค์อะไร และเจ้าไมค์ตัวนี้นะ มันยังสามารถที่จะบันทึกเสียงได้ด้วยนะครับผม ซึ่งการกดบันทึกเสียงของเขานะครับ ก็คือตัวนี้ฮะ ปุ่ม Record เมื่อกดมาปุ๊บนะครับ จะสังเกตเห็นไฟสีแดงๆนะครับ ติดอยู่ นั่นหมายความว่าตอนนี้ไมโครโฟนตัวนี้กำลังบันทึกเสียงที่ผมพูดอยู่ณขณะนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะนำไฟล์เสียงไปเปิดใช้ในคอมพิวเตอร์ได้นะครับผม และการกดอีกครั้งก็เป็นการหยุด record นั่นเองนะครับ ข้อดีตรงนี้นะครับ ในบางสถานการณ์ที่ เราอาจจะแบบว่าไม่ได้ต่อกล้องใช้งานต้องการบันทึกเสียงอย่างเดียวเนี่ยครับ ก็มากด record ที่ตัวนี้ได้เลยและนำไฟล์เสียงไปใช้ได้นะฮะ และอีกอย่างนึงครับสำหรับใครที่อาจจะใช้กล้องที่สามารถถ่ายวิดีโอได้แต่ไม่มีช่องสำหรับเสียบไมโครโฟนนะครับ ก็สามารถที่จะนำเสียงตัวนี้ไปประกอบกับภาพของกล้องตัวนั้นเพื่อใช้งานเสียงได้ เรียกได้ว่ามันเป็นไมโครโฟนที่ครบเครื่องในเรื่องของการใช้งานจริงๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบระยะกันนะครับว่ามันสามารถที่จะ ใช้งานได้ไกลแค่ไหนนะครับ ตามสเปคเขาระบุไว้ว่าตัวนี้สามารถที่จะใช้งานได้ไกลถึง 250 เมตรนะครับ ถือว่าไกลมากๆนะ ซึ่งสถานการณ์จริงคงไม่มีใครที่จะมาถ่ายห่างจากกล้องถึง 250 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูว่าจะไกลได้ประมาณไหน เดี๋ยวเราจะมาทดสอบระบบส่งสัญญาณกันนะครับ ว่ามันส่งได้ดีและแรงแค่ไหนนะครับ ตามสเปคเขาบอกไว้ว่า 250 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปั่นจักรยานนะครับไปสุดทางนู่นนะครับ แล้วก็น่าจะราวๆ 200 เมตรได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเสียงจะ ขาดจะหายหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เปิดตัว Low Cut Filter ไว้ด้วยนะครับ ก็มันจะเริ่มตอบสนองต่อความถี่เสียงที่ 150 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าไปถึงนู่นแล้วเสียงจะยังดีอยู่หรือเปล่า ไปแล้วครับ หันหลังปั่นด้วยนะครับ เสียงยังอยู่ไหม ตอนนี้มาได้ ครึ่งทางแล้ว นะครับ โหล 1 2 3 4ยังอยู่ไหมครับเสียง เป็นไงบ้างครับ ที่มาถึงตรงนี้แล้วยังอยู่นี่ผมว่ามันโอเคมากๆเลยนะ เพราะว่า มันยากนะครับที่เราจะถ่ายใน ภาพที่แบบที่เราจะทำงานแบบไกลๆขนาดนี้ นะครับ ซึ่งถ้ามา แล้วใกล้ๆเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ หายห่วงแน่นอน ครับ ปั่นกลับ ไม่รู้ว่ายังอยู่ไหมเนี่ย เกือบ200 เมตรได้ครับ ปั่นกลับมาแล้ว อันนี้ผมจะพูดไปเรื่อยๆนะครับ ลองดูแล้วกันว่าความสม่ำเสมอของเสียงนี่มัน ยังได้ยินชัดเจนอยู่ไหมนะครับ มีขาดมีหายบ้างไหมนะฮะ จริงๆในสถานการณ์การใช้งานจริงๆ คงไม่มีใครเอาไมค์ wireless มาใช้กันไกลขนาดนี้นะครับผม แต่อันนี้เราแค่ test ให้ดูเพื่อให้รู้ว่าคุณภาพการส่งสัญญาณของเขาเนี่ยมันแรงขนาดไหน
จากการทดสอบนะครับจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ปั่นขาไปนะครับที่หันหลังให้กล้องเนี่ยก็จะมีสัญญาณขาดหายมีสะดุดแต่ก็ไม่ถึงกับว่าหลุดไปเลย แต่พอถึงในช่วงขากลับหันหน้าเข้าหากล้องแล้วเนี่ยครับสัญญาณถือว่านิ่งเสถียรนะครับสม่ำเสมอมากๆนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าพูดถึงแล้วเวลาที่เราเอาไปใช้งานในสถานการณ์ปกติเนี่ยถือว่าประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยไม่มีอะไรน่าห่วงเลยครับในเรื่องของการส่งสัญญาณ
ครับและนี่ก็คือ DJI MIC ครับ wireless microphone ที่ออกแบบมาสำหรับทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำคอนเทนต์ผ่านกล้องดิจิตอลสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่านำไปใช้กับคอมพิวเตอร์ในการประชุมออนไลน์นะครับ รวมถึงมันยังรองรับ Action Cam อย่าง DJI Action 2 ได้อีกด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ BIG Camera ทุกสาขาทั่วประเทศเลยครับ ก่อนจากกันไปนะครับ พบกันที่ BIG Camera กว่า 170 สาขาทั่วประเทศ อย่าลืมกดติดตามเพื่ออัปเดตเทรนด์กล้องก่อนใครที่ BIG Camera Channel ทั้งทาง Facebook และ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวในโลกของการถ่ายภาพ สวัสดีครับ